ค่ะก็สวัสดีนักเรียนนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอการสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป .6 ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของ การค้นหาภาพ บนอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งการค้นหาภาพเนี่ยก็เป็นรูปแบบของการค้นหาข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งในการค้นหาภาพวันนี้นะคะ เว็บไซต์ที่เราจะใช้ในการค้นหาภาพนะคะ ก็คือเว็บไซต์ Google นั่นเอง นะคะซึ่งเว็บไซต์ Google เนี่ยก็เป็นเว็บไซต์ที่ เรานิยมนำมาใช้ในการค้นหาข้อมูลกันอยู่แล้วนะคะ
Okay.
สำหรับเว็บไซต์ Google เนี่ยคะมีเครื่องมือสำหรับค้นหาข้อมูลแบบเจาะจงรายละเอียดในการค้นหา มาให้ใช้งานด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการอย่างเช่นการค้นหาภาพ นะคะเราก็สามารถระบุขนาดของภาพได้ ระบุสีหรือระบุลักษณะของภาพที่เราต้องการค้นหานั่นเองได้ด้วยนะคะ ก็คืออันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะคะหรือว่ารูปแบบที่เราสามารถใช้ในการค้นหาข้อมูลใน Google เพิ่มได้นั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดู ตัวอย่างนะคะที่ ในการค้นหาภาพกันนะคะ สมมุติในตัวอย่างนี้นะคะครูค้นหาคำว่านกนะคะแล้วก็เลือกไปที่เครื่องมือค้นรูปแบบนี้นะคะ
Okay.
ซึ่งครูต้องการที่จะได้ผลลัพธ์ ที่เป็นรูปภาพเท่านั้นนะคะจากนั้นเนี่ย ในเครื่องมือค้นรูปเนี่ยนะคะเราก็มีเครื่องมือ Google เนี่ยเขาก็มีเครื่องมือเพิ่มเติมนะคะที่ช่วยให้เราค้นหาภาพได้เฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะก็ นำเมาส์ไปคลิกเลือกที่เครื่องมือจากนั้นนะคะก็จะมี เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จากนั้นก็จะมีแถบตรงนี้นะคะ เกิดขึ้นมานะคะก็จะมี เครื่องมือที่ช่วยให้เราค้นหาข้อมูล เพิ่มเติมขึ้นมานะคะซึ่งในตัวอย่างนี้นะคะก็จะมีไม่ว่าจะเป็นการ เลือกขนาดนะคะเลือกสีของภาพที่ต้องการนะคะแล้วก็เลือกสิทธิ์ในการใช้งานนะคะเลือกประเภทของภาพ แล้วก็เลือกเวลาที่อัพรูปภาพนั้นขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีเครื่องมือต่างๆอื่นๆอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราค้นหาข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะครูก็จะแสดงตัวอย่างของการ เลือกหัวข้อประเภทนะคะเลือกหัวข้อประเภทของภาพนะคะ ซึ่งในตัวอย่างนี้เนี่ยครูก็จะ เลือกไปที่ เครื่องมือประเภทตรงนี้นะคะ นักเรียนมองเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้นะ ค่ะอันนี้ก็เป็นหัวข้อประเภทนะคะ ซึ่งก็จะมีประเภทของภาพให้เราเลือกได้ประมาณนี้ นะคะไม่ว่าจะเป็นภาพ ถ้าหากว่าเลือกไปที่ประเภทใดก็ได้เนี่ยก็จะ เป็นประเภทรวมๆมาเลยนะคะหรือเราอาจจะเลือกภาพที่มีประเภทใบหน้า หรือภาพถ่ายหรือภาพคลิปอาร์ตหรือภาพที่มันเป็นภาพวาดลายเส้น นะคะหรือว่าภาพที่เป็นแอนิเมชันก็ได้นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกในหัวข้อประเภทนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวอย่างนี้นะคะครูก็ได้เลือกไปที่ประเภทภาพวาดลายเส้น ภาพวาดลายเส้นนะคะ ก็เราก็จะเลือกตรงนี้นะคะ เป็นภาพวาดลายเส้น ทีนี้นักเรียนจะเห็นผลลัพธ์ที่มันโชว์อยู่ที่จอตอนนี้เลยนะคะก็จะเห็นว่าเป็นภาพที่ เน้นเส้นนะคะแล้วก็เน้นที่เป็นภาพแรงเงานะคะไม่มีสีนะคะ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์นะคะที่ได้จากการเลือกประเภทเป็นภาพวาดลายเส้นนั่นเอง นะคะ สำหรับประเภทของภาพเนี่ยนะคะมีให้เลือกอยู่ 5 ประเภทนะคะเรามาดูกันว่า แต่ละประเภทเนี่ย คืออะไรยังไงบ้างนะคะสำหรับประเภทแรกเนี่ยก็คือประเภทใบหน้า นะคะใช้ค้นหาภาพใบหน้ามนุษย์นะคะแล้วก็ประเภทที่ 2 ก็เป็นประเภทภาพถ่ายนะคะก็ใช้ค้นหาภาพที่ถ่ายจากกล้องหรืออุปกรณ์ถ่ายภาพอื่นๆนะคะแล้วก็ประเภทต่อมาก็จะเป็นประเภทคลิปอาร์ตนะคะคลิปอาร์ตนี่ก็จะเป็นใช้ค้นหาภาพตัดปะนะคะซึ่งเป็นภาพที่เราสามารถนำไปใช้ร่วมกับซอฟต์แวร์อื่นๆได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ภาพต่อมาก็คือเป็นประเภทภาพวาดลายเส้นนะคะ ใช้ค้นหาภาพที่เกิดจากลายเส้นหรือภาพแรงเงานะคะโดยเน้นความสวยงามของเส้นและแสงเงาเป็นสำคัญนะคะต่อมาประเภทสุดท้ายนะคะก็คือประเภทแอนิเมชันนะคะก็เอาไว้ใช้ค้นหาภาพเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ประเภทนะคะที่ใช้ในการค้นหารูปภาพใน Google นั่นเองนะคะ จากตัวอย่างนะคะจะพบว่าการค้นหาข้อมูลแบบเจาะจงนั้นสามารถ ทำให้เราสามารถเลือกข้อมูลที่ตรงตามความต้องการได้นะคะและการนำมาใช้งานเนี่ยควรเลือกให้เหมาะสมด้วยเช่นเดียวกันนะคะสมมติตัวอย่างเช่นการเลือกขนาดของภาพนะคะว่าเราอยากจะใช้ขนาดของภาพใหญ่เล็กขนาดไหนนะคะแล้วก็เลือกประเภทของภาพก็จะต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะถ้าเปิดดูภาพบนคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็อาจจะเลือก ขนาดภาพที่เป็นขนาดใหญ่ แล้วก็ถ้าหากนำไปใช้ร่วมกับซอฟต์แวร์อื่นๆนะคะ ก็จะต้องเลือกขนาดให้เหมาะสม ขนาดของภาพที่ใหญ่นะคะ ก็จะทำให้ไฟล์ข้อมูลนั้นมีขนาดใหญ่ตามไปด้วยนั่นเองนะคะ จากข้อมูลนะคะ จะเห็นว่า ข้อมูลที่เราค้นหาบนอินเทอร์เน็ตมาใช้งานเนี่ยนะคะ เรามีสิ่งที่ต้องควรคำนึงอยู่นะคะ ก็คือเรื่องของการสิทธิ์ ในการใช้งานนะคะ เราต้องคำนึงถึงสิทธิ์นั้นด้วยว่าข้อมูลที่เราจะนำไปใช้นั้นเขาให้สิทธิ์เรามาในระดับไหนนะคะโดยเราสามารถตรวจสอบสิทธิ์ในการใช้งานได้นะคะ จาก เครื่องมือสิทธิ์ในการใช้งานนะคะ แล้วพอเราจะเอารูปนั้นไปใช้นะคะ เราก็ใช้ให้ถูกตามสิทธิ์ที่เขากำหนดให้ด้วยนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดู เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ประเภทของไฟล์กราฟิกเนี่ยนะคะ มีอยู่ 2 ประเภทได้แก่ raster นะคะ base หรือเรียกว่า bitmap นะคะ ซึ่งเกิดจากการนำเอาจุดสีเล็กๆ หลายๆ จุดมารวมกันเพื่อให้เกิดภาพ เมื่อขยายภาพเนี่ยก็จะเห็นจุดแตกเป็นจุดๆนะคะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็น vector base นะคะ ก็คือไฟล์กราฟิกที่เกิดจากผลการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เพื่อให้เกิดภาพ เมื่อขยายภาพจะสามารถแสดงภาพได้คมชัด และไม่แตกนั่นเองนะคะ ก็คืออันนี้ให้นักเรียนดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพในแบบแรกนะคะ ก็คือเป็น raster base นะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น vector base นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าถ้าหากว่าเป็นภาพแรกนั้นก็จะมีถ้าซูมเข้าใกล้ๆนะคะ ภาพก็อาจจะแตกได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นภาพประเภทเวกเตอร์นะคะ ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วเนี่ยนะคะ ภาพจะละเอียดแล้วก็ไม่แตกเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเรื่องประเภทของภาพนั่นเองนะคะ คราวนี้มาดูเรื่องต่อไปนะคะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการค้นหาข้อมูล โดยระบุประเภทของไฟล์ นะคะ ซึ่งไฟล์แต่ละไฟล์เนี่ยมันก็จะมีประเภทที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งไฟล์ที่เราใช้อยู่เนี่ยก็ มีความหลากหลายนะคะ แล้วก็มี ความ พิเศษแล้วก็แตกต่างกันเฉพาะด้านของแต่ละไฟล์ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่เป็นเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่เป็นรูปภาพ หรือไฟล์ที่เป็นภาพวิดีโอหรือว่าแอนิเมชันนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ในแต่ละประเภทของไฟล์ ทีนี้ในแต่ละไฟล์เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าไฟล์นั้นเป็นอะไรนะคะ เราจะมีการแบ่งแยกกันโดยใช้นามสกุลนะคะ เป็นตัว แยกประเภทของไฟล์นะคะ ซึ่งในภาพนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของนามสกุลของไฟล์แต่ละประเภทนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราไปเรียน กันเลยนะคะว่าในแต่ละ ไฟล์แต่ละประเภทนั้นมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือข้อมูลที่ใช้กับคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีนามสกุลต่างๆตามลักษณะของข้อมูลและซอฟต์แวร์ที่ใช้ดำเนินการกับไฟล์นั้นนะคะเช่นถ้าหากว่าเป็นไฟล์เอกสารเนี่ยก็จะมี นามสกุลเป็น .doc นะคะหรือว่า .pdf นะคะอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ เอกสารนะคะก็จะมีนามสกุล ตัวอย่างดังนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วก็มีเยอะกว่านี้นะคะเพียงแต่ว่าครูยกตัวอย่างมาให้ดูเท่านี้นะคะก็จะมี .doc แล้วก็ .pdf นะคะ ซึ่ง2ไฟล์นี้ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ แล้วก็มาอีก ไฟล์ประเภทหนึ่งนะคะก็คือไฟล์ประเภทรูปภาพนะคะก็จะมีนามสกุล .bmp นะคะหรือว่า .gif gif นะคะหรือว่า .jpeg แล้วก็ .png แล้วก็ .tif นะคะซึ่งแต่ละไฟล์นี้ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็เป็น ไฟล์ที่มีนามสกุลเป็นรูปภาพนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นไฟล์ตารางการทำงานก็จะมีนามสกุลเป็น .xls นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะไฟล์ Animation นะคะก็จะมีนามสกุลเป็น .swf นะคะหรือว่า อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น .mp4 นะคะหรือว่า mp4 แล้วกันนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ในภาพนี้นะคะถ้าหากว่าเป็น ไฟล์เอกสารนะคะก็คือในภาพนี้นะคะก็จะมีนามสกุลเป็น .doc หรือว่า .pdf นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นชนิดของไฟล์ที่เป็นเอกสารนะคะ ต่อมานะคะ ไฟล์ที่เป็นรูปภาพกันบ้างนะคะไฟล์ที่เป็นรูปภาพเนี่ย ก็จะมีนามสกุลเป็น .jpeg นะคะ .bmp แล้วก็ .gif นะคะอันนี้ก็เป็นนามสกุลของ ประเภทของไฟล์ที่เป็นรูปภาพนะคะ แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ Animation หรือว่าเป็นภาพวิดีโอภาพเคลื่อนไหวนะคะก็จะมีนามสกุลที่เป็น .mp4 แล้วก็ .fws fwf นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นประเภท ไฟล์ที่เป็นโปรแกรมตารางทำงาน นะคะก็จะมีนามสกุลเป็น .xls นะคะ ซึ่งโปรแกรมที่ สามารถใช้เปิดได้ก็ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรม Excel นะคะ
Okay.
การค้นหาข้อมูลนะคะที่ต้องการ ระบุชนิดของไฟล์เนี่ยนะคะเราสามารถทำได้โดยการกรอก คำที่เราต้องการค้นหาลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วย dot แล้วก็ใส่ชื่อ ชนิดของไฟล์ลงไปนะคะอย่างในตัวอย่างนี้เนี่ยนะคะครูต้องการค้นหาคำว่า วิทยาศาสตร์ประถมศึกษานะคะ .pdf ก็คือครูอยากได้เนื้อหาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ประถมศึกษานะคะที่ เป็นประเภทของไฟล์ PDF นะคะซึ่ง .pdf เนี่ยก็จะเป็นไฟล์เอกสารนะคะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างในการค้นหากันเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นการตัวอย่างของการค้นหาข้อมูลนะคะ ก็คือครูต้องการค้นหาคำว่า วิทยาศาสตร์ประถมศึกษานะคะที่เป็นไฟล์ PDF นะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะพิมพ์คำที่ต้องการค้นหาลงไป นะคะแล้วก็ต่อด้วย dot หรือว่าจุด PDF นะคะก็คือเป็นระบุการระบุ ชนิดของไฟล์ที่เราต้องการนะคะ พอครูพิมพ์ลงไปแบบนี้แล้วนะคะแล้วกดค้นหานักเรียนจะเห็นว่าผลของการค้นหาเนี่ยนะคะ สมมุติในลิงก์นี้แล้วกันนะคะในลิงก์นี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีคำว่า PDF อยู่ ด้านบนซ้ายของหัวข้อในลิงก์นี้นะคะ ซึ่งระบุ ให้ได้รู้ว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์ PDF นะคะผลของการค้นหาก็จะเป็นไฟล์ PDF นะคะพอเราเปิดเข้าไปเราก็จะ พบหรือว่าจะเห็นเป็นเอกสารของ PDF นะคะเดี๋ยวครูจะไปลองค้นหาให้นักเรียนดูเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ Google แล้วนะคะซึ่งข้อมูลที่ครูต้องการค้นหาเนี่ยก็คือวิทยาศาสตร์ประถมศึกษานะคะทีนี้เนี่ยครูอยากได้ไฟล์ที่มันเป็นไฟล์ PDF นะคะครูก็ใส่ จุด PDF ต่อเข้าไปด้วยนะคะทีนี้เราไปดูผลการ ค้นหาพร้อมกันเลยนะคะ ก็พอพิมพ์เสร็จแล้วครูก็กดไปที่ปุ่มค้นหาอย่างนี้นะคะ คราวนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยอันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะคะ ตัวที่บอกว่าเป็น ไฟล์ PDF นะคะก็คือตรงนี้ อันนี้ก็คือเขาจะบอกเลยนะคะว่า ในเว็บไซต์นี้นะคะในลิงก์เว็บไซต์นี้เนี่ย ก็จะมีไฟล์ PDF อยู่นะคะเราก็สามารถกดเข้าไปในลิงก์นี้แล้วก็ไปดูว่า มันเป็น PDF หรือเปล่านะคะลองกดเข้าไป เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นเอกสาร PDF นะคะซึ่งคอมพิวเตอร์ครูอาจจะโหลดช้าสักนิดนึงนะคะซึ่ง ในไฟล์นี้เนี่ย มีอยู่ประมาณ239 หน้า นะคะเพราะฉะนั้นไฟล์ก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็เลย ใช้เวลาโหลดสักนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของไฟล์ PDF นะคะซึ่งในโปรแกรม Google Chrome เนี่ย สามารถเปิดไฟล์ PDF ได้เลยนะคะแล้วก็สามารถ ให้เราดูเนื้อหาใน เอกสารนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราอยากที่จะโหลดดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องนะคะ ก็จะมีเมนูให้ดาวน์โหลดอยู่มุมขวาตรงนี้นั่นเองนะคะ สามารถดาวน์โหลดหรือว่ากดพิมพ์ถ้าหากว่าใครมีเครื่องพิมพ์นะคะ ก็สามารถพิมพ์เอกสารนี้ออกมาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการค้นหาโดยที่มีการระบุประเภทของไฟล์นั่นเองนะคะ สำหรับข้อมูลต่างๆที่อยู่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะมีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเมื่อเรา เข้ามารับชมข้อมูลหรือว่าค้นหาข้อมูลเนี่ย เราก็ควรที่จะคำนึงถึงความทันสมัยของข้อมูลด้วยนะคะ โดยการตรวจสอบวันที่ที่เผยแพร่ข้อมูลนั้นนะคะ ว่ามันเป็นปัจจุบันหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ครูค้นหาคำว่าหุ่นยนต์นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น วันที่ที่บอกว่าข้อมูลนี้มีการเผยแพร่เมื่อไหร่นะคะ การนำเสนอข้อมูลจากแหล่งต่างๆมาใช้งานนะคะ หรือว่าศึกษาหาความรู้ ควรประเมินความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลด้วยนะคะ พร้อมทั้งตรวจสอบความทันสมัยของข้อมูลด้วยนะคะ ผู้สร้างข้อมูลหรือสร้างเว็บไซต์เนี่ยก็จะแจ้งชื่อผู้เรียบเรียงข้อมูลหรือชื่อหน่วยงานของเว็บเพจไว้นะคะ หรืออาจพิจารณาจาก ชื่อนามสกุลของโดเมนได้นะคะ เช่นโดเมนที่มีนามสกุลดังต่อไปนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็น เว็บไซต์ที่เป็น มีนามสกุลโดเมนเป็น .ac.th นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ทางการศึกษาในประเทศไทย นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นโดเมนที่มีนามสกุลเป็น .or.th เนี่ย ก็จะเป็นเว็บไซต์ขององค์กรที่ไม่หวังผลกำไรในประเทศไทยนะคะ และถ้าหากว่าเป็นนามสกุลโดเมนเป็น .go.th นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ของรัฐบาลไทย หรือถ้าหากว่าเป็น นามสกุลโดเมนเป็น .co.th นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ทางการค้าของบริษัท ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราควรที่จะรู้เอาไว้นะคะสำหรับเป็นผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เราจะได้แยกออกว่าได้ว่า เว็บไซต์ที่เราเข้าไปดูเนี่ยเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานใดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นามสกุลของ โดเมนของเว็บไซต์นั่นเองนะคะ สรุปนะคะสำหรับ เนื้อหาในคลิปนี้นะคะ หลักๆก็จะมีอยู่ 2 เรื่องนะคะ ในเรื่องที่1เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการค้นหาภาพบนอินเทอร์เน็ต นะคะ แล้วก็ในเรื่องที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการค้นหาข้อมูลโดยระบุประเภทของไฟล์ นะคะ ซึ่งทั้ง2เรื่องนี้เนี่ยนักเรียนก็จะต้องนำความรู้ที่ได้นะคะนำไปทำในใบงานที่ 3.3 เรื่องการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ค่ะคราวนี้เราก็มาดูกิจกรรมที่ 3.3 นะคะการ ค้นหาภาพบนอินเทอร์เน็ตนะคะสำหรับในแบบฝึกหัดในข้อที่1เนี่ยนะคะให้นักเรียนทำการค้นหาภาพอุปกรณ์กีฬานะคะแล้วก็มีโดยการปรับเครื่องมือการค้นหาตามภาพนี้นะคะก็คือการปรับ เครื่องมือ การปรับขนาดของภาพให้เป็นขนาดปานกลาง นะคะแล้วก็ปรับ โหมดของสีเนี่ยให้เป็นโหมดสีเหลือง แล้วก็ปรับ ประเภทของภาพให้เป็นประเภทคลิปอาร์ต นะคะปรับตามทั้ง3หัวข้อนี้เลยนะคะแล้วก็ลองดูสิคะว่าพอปรับเสร็จแล้วเนี่ยภาพที่เรียนได้เนี่ย จะมีอะไรบ้างนะคะจะเป็นประเภทภาพแบบไหนนะคะหลังจากนั้นพอนักเรียนปรับค้นหาได้แล้วนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเลือกภาพอุปกรณ์กีฬามา1ภาพนะคะจากในโหมดที่นักเรียนปรับมานี่แหละนะคะแล้วก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องจากนั้นพอดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำภาพที่นักเรียนดาวน์โหลดมาเนี่ยไปส่ง ในเว็บบทเรียนออนไลน์นะคะก็คือส่งในหัวข้อที่ 3.3 เรื่องการค้นหาภาพบนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ คราวนี้มาดูในสำหรับในข้อที่2นะคะของแบบฝึกหัดนี้ก็คือให้นักเรียนบอก ประเภทของไฟล์นะคะหรือว่าบอกนามสกุลของไฟล์นะคะอย่างเช่นในภาพแรกนี้นะคะก็จะเป็น ภาพที่เป็นไฟล์เอกสารนะคะก็ให้นักเรียนบอกนามสกุลของไฟล์ที่มันเป็นไฟล์เอกสารมา2นามสกุลนะคะส่วนภาพนี้ก็จะเป็น ภาพที่มันเป็น ประเภทของไฟล์ที่เป็นรูปภาพนะคะก็ให้นักเรียนบอกนามสกุลของไฟล์ภาพมา3นามสกุล นะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ประเภทของไฟล์ที่เป็นวิดีโอหรือว่าแอนิเมชันนะคะก็ให้นักเรียนบอกนามสกุลของประเภทไฟล์ที่เป็นวิดีโอหรือว่าแอนิเมชันมา2นามสกุลแล้วก็ในส่วนตรงนี้ นะคะก็จะเป็น ไฟล์ประเภทตารางทำงานนะคะก็ให้นักเรียนบอกว่า ไฟล์เนี้ยนะคะมีนามสกุลเป็นอะไรนะคะก็เขียนมาแบบนี้นะคะก็เขียนลงไปในใบงานนะคะหลังจากนั้นก็ แคปใบงานนะคะ ซึ่งครูก็จะมีแนวตัวอย่างคำตอบมาให้ดังนี้นะคะนักเรียนก็สามารถ นำไปทำในใบงานได้แล้วก็ แคปใบงานเก็บไว้ในเครื่องหลังจากนั้นก็ นำภาพที่แคปได้เนี่ย ไปส่งในเว็บไซต์นะคะฉะนั้น ไฟล์ที่เรียนต้องส่งในใบงานที่ 3.3 นี้ มีทั้งหมด2ไฟล์นะคะเดี๋ยวเราไปดู ในหน้าใบงานในหน้าส่งงานกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ หน้าเว็บไซต์บทเรียนออนไลน์แล้วนะคะก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะสำหรับเรื่องวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของใบงานที่ 3.3 นะคะ แล้วก็ ส่งงานก็ส่งงานหัวข้อ 3.3 ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใบงานกันก่อนนะคะ สำหรับใบงานนะคะก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ทีนี้พอนักเรียนมาถึงตรงนี้แล้วนะคะให้นักเรียนคลิกไปที่ใบงาน1ครั้งนะคะ แล้วก็ โปรแกรมก็จะเปิดหน้าใบงานขึ้นมาแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนกรอกวันที่ลงไปในช่องนี้นะคะเดือนพ.ศ. ชื่อสกุลของนักเรียนนะคะชั้นแล้วก็เลขที่ของนักเรียน จากนั้นมาดูในข้อที่1ตรงนี้นะคะในข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าให้นักเรียนค้นหาภาพอุปกรณ์กีฬานะคะในข้อที่1นี้ไม่มีช่องให้นักเรียนกรอกนะคะเพราะฉะนั้นในข้อที่1เนี่ยเป็นแค่โจทย์ นะคะมีแค่โจทย์นักเรียนจะต้องไปค้นหาภาพอุปกรณ์กีฬาในอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็เก็บรูปแล้วก็ดาวน์โหลดรูป ค้นหารูปภาพที่เป็นอุปกรณ์กีฬาแล้วก็ปรับเครื่องมือการ ค้นหาเนี่ยให้เป็นเหมือนในภาพนี้นะคะปรับ3หัวข้อจากนั้นก็เลือกภาพนะคะที่นักเรียนค้นหาได้เนี่ยมา1ภาพก็คือภาพอุปกรณ์กีฬา1ภาพ แล้วก็ให้นักเรียนดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องนะคะ เพื่อที่จะนำ ไปส่งในเว็บในหน้าส่งงานในหัวข้อ 3.3 นี้นะคะ อันนี้ข้อ 1 ผ่านไปแล้วนะคะก็คือข้อ1เนี่ยนักเรียนต้องทำกิจกรรม ต่อมานะคะในข้อที่2นะคะ ต่อมาในข้อที่2เนี่ยก็จะเป็น ใบงานนะคะให้นักเรียน ตอบคำถามลงในนี้เลยนะคะก็ให้นักเรียนบอกประเภทของไฟล์ลงไปในช่องนี้นะคะอันนี้เป็นไฟล์เอกสารก็กรอกลงไปว่ามีนามสกุลอะไรบ้างนะคะที่เป็นนามสกุลของประเภทไฟล์ที่เป็นเอกสารส่วนนี้ก็เป็นนามสกุลของไฟล์รูปภาพนะคะกรอกมา3ตัวนะคะอันนี้ก็เป็นนามสกุลไฟล์วิดีโอนะคะ2ตัวก็กรอกมาแล้วก็อันนี้ก็เป็นไฟล์นามสกุล โปรแกรมตารางทำงานนะคะก็กรอกมาหลังจากนั้นนะคะพอนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วนะคะก็ให้นักเรียนแคปใบงานนี้นะคะ ใบงานนี้นะคะเก็บไว้ในเครื่องด้วยนะคะเป็น1รูปนะคะเพราะฉะนั้นในใบงานนี้นะคะนักเรียนจะต้องมีรูปส่ง ทั้งหมด2รูปด้วยกันนะคะรูปที่1ก็คือเป็นรูปที่ได้จากกิจกรรมที่1ก็คือรูปอุปกรณ์กีฬา แล้วก็รูปที่2ก็จะเป็นรูปการตอบคำถามในใบงานนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด2รูปคราวนี้เราไปดูในหน้าส่งงานกันนะคะ ตอนนี้ครูกลับมาที่เว็บไซต์แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปที่หน้าส่งงานกันนะคะ สำหรับในหน้าส่งงานในใบงานที่ 3.3 นี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือให้นักเรียนกรอกข้อมูลส่วนตัวของตัวเองลงไป นะคะ คราวนี้นักเรียนมาดู ตรงเลือกไฟล์ตรงนี้นะคะ ในไฟล์ที่1เนี่ยนะคะ ให้นักเรียนเลือกใบงานไปนะคะ ตามหัวข้อตรงนี้เลย นะคะ ใบงานก็คือใบงานที่ 3.3 ที่เราเข้าไปทำใบงานออนไลน์นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น ภาพที่1นะคะอันนี้เป็น ขออภัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่1นะคะ เป็นภาพใบงานนะคะ สงสัยครูวงผิดตรงนี้นะคะนักเรียนขออภัยด้วย อันนี้เป็นภาพที่1นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นภาพที่2นี่นะคะ ภาพที่1คือภาพไฟล์ใบงานนะคะ ที่เราทำออนไลน์แล้วก็แคปมา แล้วก็ภาพที่2นี่เป็นภาพอุปกรณ์กีฬานะคะ ที่เราได้จากการค้นหา นะคะ แล้วก็มีการปรับเครื่องมือการค้นหาตามหัวข้อที่ครูกำหนด นะคะ เพราะฉะนั้นในใบงานนี้นะคะ ใบงานที่ 3.3 นี้นะคะ ส่งทั้งหมด 2 ไฟล์นะคะ ไฟล์ที่ 1 เป็นไฟล์ใบงาน แล้วก็ไฟล์ที่ 2 เป็นรูปอุปกรณ์กีฬานะคะ พอเลือก รูปครบแล้วทั้ง2รูปแล้วนะคะ ก็กดส่งไปนะคะ ก็สำหรับใน เรื่องของการค้นหา ภาพบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ มีประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่านักเรียนมีข้อสงสัยก็สามารถ แชทเข้ามาสอบถามในไลน์ได้นะคะสำหรับคลิปการสอนเรื่อง การค้นหาภาพบนอินเทอร์เน็ตใบงานเรื่องที่ 3.3 ในคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ